ป้าตึกนี่งามนะดวง
อืม
นี่งามนี่
ยังสร้างบ่แล้วบ่หรือว่า
ยังสร้างบ่แล้วโรงแรมคือกันแหละนี่
บ่คือเขตเขาเจ้าบ่
ตึกเขตบ่เออ
บ่ของการเขตเขาเจ้า
นะ
ลึกเนาะ
สบายดีสบายดีเด้
บ่
ถ่ายที่
อพ่อแม่พี่
ทางนี้ฮอดแต่ด่าน
มุมที่งาม
น้องสุขุสุคน
ทางตัวนี้ฮอดแต่ด่าน
วันนี้ก็มาพบกับช่องเจคาเซโนเหมือนเดิมที่ผมเติมเหมือนนี้ครับก็สิออกจากบอเต็นนะเช้าสิไปบอกบอกแก้วว่าหรือว่าหยังก็ซ้ำเหลี่ยมทองคำนั่นนี่กำลังออกนี่ตึกเขาจะเห็ดนี่เขาเห็ดคอนโดหรือเป็นหยังเขาก็บ่ฮู้เขาก็เดามั่วนิดนึงว่าซานโอ้แถวนี้เห็ดผักนะ
แก้ว น่าจะเป็นบ้านพัก
นี่ทุกคน
ครับ
ถนนหนทางเมื่อนี้ครับก็มีผู้ผู้ชายพาไปเที่ยวนี่ลอยต่างหากเอาไปหนึ่งจักสโมงยัน
ไปนี่ฮอดลำทานี่ประมาณชั่วโมงครึ่งจากลำทาไปหาบ่อแก้วประมาณสามชั่วโมง
ก็เป็นตีไปห้า
สองชั่วโมงสองชั่วโมงครึ่งประมาณสี่ชั่วโมง
สี่ชั่วโมงห้าชั่วโมง อันนี้เขาเสร็จนะเขาปลูกต้นไม้หลายแท้
บ่แน่ใจยันเขาเฮ็ดสวนติ
เออนะเขาเดินทางไปทั้งหมดกับประมาณตีไปสี่ชั่วโมงครึ่งนะเพราะว่าเฮาบ่ฮู้เส้นทางปานใดถนนหนทางอาจสิบ่ดีปานใดเอากะสี่อันนั้นนิดหนึ่งเนาะทุกคนวิวสวยๆเฮาก็สิถ่ายให้เบิ่งถนนหนทางเดินทางนำกันนี่ตอนนี้เฮาก็มาฮอดจุดหมายปลายทางแล้วนะมาฮอดบ่อแก้วแล้วทุกคนฝั่งพุ่นก็คือเชียงเชียงใหม่เชียงใหม่หรือเชียงรายฝั่งพุ่นเชียงใหม่หรือเชียงรายใช่ไหม
ประมาณนี้
สองแสนห้าได้
บ่แม่
เออ
ฝั่งพุ่นเฮาอันเชียงใหม่หรือเชียงราย
อันนี้เชียงของได้
เออเชียงของวะเออ
เออเชียงของ
เชียงของนะเฮาก็มานอนที่
จังหวัดจังหวัดเชียงรายอะนะ
นี่
เชียงต้องขี่เข้าไปอีกชั่วโมงฝ่ายถึงแม่น
อำเภออันนี้แม่นอำเภอเขาเจ้า
เอออำเภอเสือเนี่ย
เมือง
อ๋ออำเภอเชียงของ
จังหวัดเชียงราย
ใกล้กันเนาะ
ใส่ลงใส่เสียงปากคือ
มา สวรรค์
น่ะเสียงปากคือคนไทยดำไหมเสียงปาก
สวรรค์ สวรรค์เขต
คนสวรรณเขตก็ออก
โอ้ สวรรค์นะเข
ภาคกลาง
สามบอกเออเสียวแล้วบอกเบอร์สี่เอาแล้วบอกกระแจ
เบอร์เบอร์หยังก็เบอร์หยังก่อน
เออเอาเบอร์สี่
กระแจเบอร์สี่เอาแล้วบอก
ฮะ
เบอร์สี่ยังเบอร์สิบให้อันนั้น
ให้เท่าพอบ่ให้เท่าพอนอนกับดวงก็ได้เพราะว่าเพิ่นสิซื้ออันนั้นกัน
เออพ่อเฒ่าเด้
พอเท่ากับดวงนอนนี่
เออเออ
อ่าเบอร์นี้
เออนอนอยู่เออเจ้าเบอร์ห้าข้อยสินอนชั้นเทิงเอา
เบอร์สี่
โอเค
เบอร์สี่เด้
อ่าเบอร์สี่ให้
เอาให้เราเลยเบอร์สี่
เบิ่งเบิ่งตัวหนึ่งแม่นเบอร์อย่างนี้
เบอร์ห้าเด้ต่อกันเลยเนี่ย
อันนี้เบอร์สี่อันนี้เบอร์
ห้า
ห้ากับสี่
สี่กับห้าต่อกันเลย
จะ สี่ห้ากับเบอร์สิบเนาะ
สิบอยู่เทิง
สิบอยู่เทิงบ่
ได้ได้ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
มูมีห้องอยู่หลุมเต็มหมดแล้ว
หมดแล้วเต็มแล้วสี่ห้ากับเบอร์สิบ
อ๋อ โอ้
ได้อยู่
ได้อยู่วัสานโอเค
เอ๊ะเบอร์ห้าเบอร์
ในห้องนอนเลยทุกคน น่าค้นของลง
เอา
อย่างเรา เป็นเป็นอะไร
สองแสนห้าลูก
บ้านพักอะเขานอนอยู่บ้านพักนั่นก็ สมพูนศักดิ์นะทุกคนนี่ ใช่ไหมฮะสิพาไปเลาะมาหอดแล้วก็ ทำมาเป็นเมืองใหญ่เป็นแข็งใหญ่แข็งใหญ่เลยทุกคน ดอกดักบาร์บีคิวนะ
ไม่ไปที่มันเพลงอยู่
นี่หันนี่ก็ไปตามสิกินบะ คนยังบ่อันนั้นดิ คนยังบ่หลายนะคะเครื่องกับแบบเดียวกับบ้านเจ๊ขาว มียำจีนจุ่มจีน
เอาก็อยู่น้ำไผ่ อยู่รถ เอาไปนำ จักคน
คนยังบ่มีนะดวง บ่ทันบ่ค่ะมาเพิ่นก็เปิดเพลงให้โลบ่เพิ่นได้ก็แค่ในฝัน เออน้ำงัดกับน้ำข้าวอ๋อสองอย่างมึงสั่งแล้วก็
กับน้ำมะพร้าว
เขาจะไปอันนั้นหรอ
แล้วก็สั่งหยังข้าวเปียกหนึ่ง
กูจะกินแบบว่าตำนะ
ตามแล้วก็เลือกบ่รู้
กินน้ำกันปะ กินจะกิน เอาต้มแซ่บตีนไก่นะ กินหลิ้นซื่อๆอยากไป ต้มแซ่บตีนไก่นี่เผ็ดเผ็ดเผ็ดปะ
อันเฮ็ดเผ็ดกับเผ็ดบ่เผ็ดกับบ่เผ็ด
เผ็ดเผ็ดเอาเผ็ดเอาเผ็ด
เอาเผ็ดเนาะ
เอาเผ็ดตี
โอเค
ต้องต้มแซ่บตีนไก่หนึ่ง
ตีนเปื่อยๆแต่ว่า
โอเค
เผ็ด
จดแม่ต้มแซ่บตีนไก่เฮ็ดเผ็ด
หนึ่งเผ็ดเผ็ด
เอาเปื่อย
แล้วก็ข้าวเปียกมันมาจะสั่ง
ชักเลย
เอาข้าวเปียกหมูกรอบ
จะเอาบ่เขาเปรียบบ่เอาก็อยากก็จะ
ข้าวเปียกงัวข้าวเปียกควาย
บ่แม่นจะสั่งไปเป็นเพิ่นเห็นแล้วบ่
ยังยังยัง
เปียกไก่
ยังบ่ ข้าวเปียกเอาบ่ก็บ่เอาบ่บ่บ่เอาข้าวเปียก
บ่บ่บ่เอาตำซะบ่เอาบ่เอา
ข้าวเปียกบ่
เอาตำนี่เด้นี่มึงจะกินตำอย่างไร มีหลายตำตำกระปุ้น ตำเอ็นตำเพียงหลายอย่างเลย จะกิน ยำผัก ยำตอน
ข้าวเปียกบ่เอาหรอบ่
บ่อะไรเปลี่ยนใจ
บ่บ่บ่ได้เอาแล้ว
จะเอาตำแทนซะ เอาตำอย่าง
เอาตำตอนบ่
ตำตอนนี่เลยตำตอนเลย
อันนี้
มัน
แล้วแต่แล้วเอา
มันเป็นยำมันน่ะแหละมึงจะกินบ่มันเป็นยำไอ้เนี่ย ยำมันตัวมึงว่าพากูไปกินอยู่ทักแขกสิ
อันนี้ตำบ่แม่นยำ
เออตำบ่
อืม
ตำตอน
อันนี้ตำตอน
เออ เอาเอาก็เอาพอละเอาเท่านั้นแหละ
เอาตำส่วนมา
ยำตอนหนึ่งครับต้มแซ่บหนึ่ง นั่งกินจังละอาหารมานะน้องเขา
เอาต้นแต่เฮ็ดเพชรเนาะ
เพชรเพชรเป็นจังแซ่
โอเค
เขาว่าภาคกลางเพิ่นเว้าเหนือแหละบ่อยากเข้ากันน้อยนึงว่าซั่น
อืม
ฟังเข้าใจอยู่บ่ฟังคือค่อยว่าเข้าใจบ่ ฮะเข้าใจ คนหลายตอนจักโมงแม่ คนหลายตอนจักโมง
ก็มีมีตลอดเนาะ
มีตลอดตอนเล็กตอนเย็นบ่มีตอนแรงๆบ่มีบ่
แรกก็ตอนค่ำแหละ
เออตอนค่ำมันแหละคนหลายบ่ซั่น อืมเดี๋ยวเดี๋ยว เขาสั่งเลยนะ
สิบสองโมงหนึ่งโมงเลย
อืม
นั่ง
ฮะ
ทางล่างชมวิวทางล่าง
ไป
เออ
ไปทางหลังก็ได้ เพิ่นว่ามีทางหลังส้มบอกส้มวิว
โดยโดย อากมาครั้งแรก
หากมาเทื่อทำอีทเฮาบ่เคยมาจักเทื่อเด้อ เพิ่นน่ะมีอยู่พี่
ฮัลโหล
อ๋อ
เออ
มีห้องแบบสิริมริมอันนั้นนะทุกคนนี
ลืมนะ
่
เออเมื่อฮอดแล้วเปิดนะเบิ่งนะแล้วก็อยู่แข้งบอกแก้วครับก็ฮอดบอกแก้ว
อยู่แข่งบอกแกะบอกใจเอาบันได มันแดดลูกลูกคือเปิด ปิดขึ้นลูก
ปิดเป็นก้อนธรรมดา
มันแดดเออ
ดึงเอา
ดึงเอาตัวนี้
มันลงมา
กุหลาบเขียวกุหลาบใจ
เอา
อำเภอเชียงของบ่เอาไปได้เท่านั้นเลย
เอาเออดึงตัวนั้นมา ฮะ
อุ้ยบ่ได้
โบไป
บ่ไปเมื่อท่านี้แหละมันเป็นบรรยากาศแบบสิเดอยากให้ฮ้อนแน่บ่ฮ้อนแน่
เล่นมานางทางนี่
มันได้ได้จ้า จะหน่อยอาหารมานะทุกคน
มันยังเว้นมันเลยเกิด
ครั้งแรกของเจ้ขาวที่มา
แฝงบอกเก
แข้งบ่อแก้ว ติดติดกับอำเภอเชียงของ
เสียง
เมืองเชียงของหรืออำเภอเชียงของบ่ฮู้นะทุกคนผู้ใดฮู้ก็คอมเมนต์บอกเจ้ขาวหน่อยเด้อ ตอนนี้กำลังสั่งเพราะว่ายังไม่ได้กินข้าวกินแต่เช้ามันก็หากออกหมด เพราะว่ามื้อนี้เขาเอิ้นหยังก็ เมารถ เกือบมาบ่ฮอดใจจริงโอ้ยอยากเมื่อแล้วอยากเมื่อแล้วทุกคนกระเทินได้มาพ่อเพราะว่าถ้าพ่อเพิ่นอยากนั่นเด้ส่วนเพิ่นมาเพิ่นก็บ่มาเพิ่นได้อยากพักผ่อนก่อนเนาะ อาหารมาแล้วทุกคนตำต่อนป่ะมาเรื่อง
แม่นตามตอน
ตำต่อนอยู่เนี่ยเขาตำต่อน ตำต่อนร่วมทะเลนำบ่หรือว่าตำต่อนซื่อๆมีแต่ตีนไก่อย่างพวกนี้นะทุกคนแล้วก็สั่งตีนอีกอันนี้ก็ตีนนะทุกคนมากินน้ำกันเนี่ย อันนี้ซุปเปอร์ตีนเพิ่นต้มใหม่นะนึกว่าเพิ่นต้มไว้แล้วนะไปเปื่อยนะมันจะแซ่บเนาะกินแบบนี้
อืม
นี่เพิ่นก็ประมาณนี้แหละทุกคนมาเด้อมากินน้ำกัน กินริมโขง ตรงข้ามกับเสียงของ สิแซ่บคำล่ำลือบ่ทุกคนนี่ แซ่บบ่ได้อยู่ ได้อยู่จ้ะ
เนี่ยอยู่ที่ของเตรียม
แบบ ตำอยู่เหนือมันจะแตกต่างกับตำอยู่แล้ว <coughs> แตกต่างกันกับตำอยู่เซโนอยู่ รสชาติมันสิแตกต่างกัน น้องซุปเปอร์ ทุกคนเดาในราคาไทยซุปเปอร์ประมาณแสนหนึ่ง ที่ถามว่า มึงเสือกว่ะ
บ่ฮะ
ซุปเปอร์นี่แสนหนึ่งตามกับประมาณแสนหนึ่งสองแสนบินมันมานี่ประมาณสองแสนปลายซุปเปอร์ เรียกกินน้ำกัน เพราะว่าครั้งแรกของเจ้ขาวที่มาเนี่ยก็มาบ่อแก้วยังบ่เคยมาจักเถื่อ พ่อบรรเทาเลยส่วนเพิ่นออกมาเพิ่นบนเนาะ นั่งรถเมื่อย
เพิ่นนั่งนอนพักผ่อนก่อนว่ะ
เพิ่นนั่งพักผ่อนตอนแรกจากสินเนาะเราติดตามคลิป คลิปที่สองเขาจะไปกินข้าวครอบครัว เมื่อผู้ชายพามา ทุกคนก็จะเห็นหน้าแบบแบบอยู่นะ เพราะว่าตอนเจ้ขาวลงรถไฟเนี่ยจะมาหับ เพิ่นก็มาถามมาเที่ยวทุกคนไม่ต้องคิดยังหลายเป็นหลานชายเจ้ขาวเอง เพิ่นพาพ่อเฒ่าเพิ่นพาไปเที่ยว
มีหนุ่มหล่อพาไปเที่ยว
จึงน่าจะเป็นเด็กเจ้ขาวโบแมนเป็นหลานชาย แต่ทำอีว่าสิกินตามกับปุ่นนะนี่คืออันนี้ก็แซ่บอยู่นะ จึงหากินอาหารโรงแรมเมื่อเช้า มากก็สิบ่เว้าถึงห้า บ่เคยเมารถจักเถื่อตั้งแต่เกิด เฮาก็ครั้งแรก แบบ คือในเจนมันผะอืดผะอมอ่ะนะหลายคนเคยเป็นบ่ จนแต่ห้า แบบเจ้าขาวคิดว่าอาหารเป็นพิษ ว่าทั้งขี้ทั้งถ่ายทั้งหากเลย มื้ออื่นก็สิได้ไป สามเหลี่ยมทองคำหรือว่าบ่อเต็นนะ บ่อเต็นบ่สามเหลี่ยมทองคำไหม บ่ฮู้
เมืองต้นเผิ้ง
สามเหลี่ยมทองคำมันได้
บ่เต็นคือมาแล้วเมื่อคืนนี้บ่เต็น
อืม บ่สามเหลี่ยมทองคำ ส่วนคิงโรมัน
เมืองต้นเผิ้ง
เมืองต้นเผิ่งบ่ เออเป็นเมืองต้นเผิ่งทุกคน ที่เขาไปหักสิไปกลางเว้นไปเลาะน้อยหนึ่งเพราะว่าสิบ่ก็สิบ่ได้นอนแหละสิไปเบิ่งเลาะเบิ่งอันนั้นอันนี้น้อยหนึ่ง ว่าที่เขามี เรื่องไปนะพอที่เขาพอที่เขาอยากไปเนี่ย ก็ฝากเราติดตามเบิ่งไปมากิน ทีนนำกัน ที่เขาอยากกินหายง่วงบ่คิดว่ามันซีนนะ ทุกคนอาหารอยู่ภาคเหนือ เวลาเขาสั่งเขาเบิ่งในในหูปจานนี่หน่อยนะ บัดเอามานะ ในเบิ่งถ้วยนี่ เบิ่งถ้วยนี่ สิครับว่ามันเยอะมันหลายนะอย่างคือตำต้มปลาเมื่อวานนี่เนาะ
อืม
ตกใจเอ้า นึกว่าปลาแบบเอาต้นน้อยๆนะปลาประมาณเป็นโล บินออกมาไม่ว่าถึงเมื่อวานนี่ แต่ที่เขาบอลน่ะเป็นลานทรายเลี้ยง แต่เกรงใจแล้วเนาะกินกับกินมาหลายเนาะเกรงใจเพิ่นอ่ะ ทำเบือกเปื่อย ตำตอนแซ่บๆไก่เบาไฟ วัดจันทร์กับเวียง นอนเวียงคืนหนึ่งวันคานไปแหละฮะ เขาจะถึงได้เมื่อ อุ้ยวันคานยังไม่ได้เมื่อจ้า มันบอก ต้องไปโรงเรียนกับอันนี้ไปหาน้องชายอีก น้องชายบอกว่าถ้ามาบ่ได้เดี๋ยวเพิ่นจะมาหาอยู่เวียง อันนี้ต้องถามสาวพ่อก่อนเนาะ คือกุหลาบเขียวเพิ่นจะฆ่าเวียกเพิ่นอยู่เพิ่นหักมา ทินเพิ่นคัดคัดบ่ได้
เดี๋ยวกินน้ำกันเด้อแซ่บ <coughs> ต้มแซ่บ
ต้มแซ่บทุกคน ที่เขามากินผัก สดน้ำ ตอนเขาล่าแล้ว ช่วงนี้คนยังบ่หลายเขาจะว่าหกเจ็ดโมงคนมาแบบเขาจะมาที่ลึกค่ะเที่ยวริมโขงเลย แล้วก็มาเลย นะทุกคน คลิปนี้ก็จะจบเท่านี้แหละจังได้การเนาะติดตาม อี พี หน้า ว่าเจ้ขาวสิพาเลาะว่ายามกลางคืนอยู่แข้งบอกแก้วเป็นยังไง คนหลายบ่หรือผู้บ่าวหลายบ่เจ้ขาวสิได้ผู้บ่าวบ่บ๊ายบายสบายดี